ต้นข้าวทำแบบนี้จนทั้งโลกต้องหันมามอง เบื้องหลังพฤติกรรมที่ไม่มีใครรู้กำลังถูกเปิดเผยเดี๋ยวนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผัวอีซ้อ วันนี้ผมขอบอกเลยว่า เรื่องนี้ไม่เล่าถือว่าพลาดมาก เพราะมันคือเรื่องของเด็กหญิงวัย 13 ปี ที่ตอนนี้ทั้งประเทศกำลังจับตามอง คนที่ผมกำลังพูดถึงแน่นอนครับ น้องต้นข้าว สุปรียา ตาอุดม ศิลปินเด็กที่ตอนนี้กำลังแรงที่สุดในวงการลูกทุ่งไทยแบบฉุดไม่อยู่ ทั้งงาน ทั้งกระแส ทั้งคะแนนโหวต พุ่งแบบไฟลุก แต่คืนนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเบื้องหลังตัวจริงในสิ่งที่น้องทำ ซึ่งไม่ได้มีใครรู้ และไม่ใช่เรื่องที่ถูกเอามาพูดกันบ่อยๆ แต่เป็นเรื่องที่ทำให้คนทั้งงาน ทั้งประเทศ ต้องเงียบ และหันมามองเด็กคนนี้ใหม่ทั้งหมด จุดเริ่มต้นที่ไม่มีใครคิดว่าจะพาเธอมาถึงวันนี้ ก่อนจะไปถึงจุดสำคัญ ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพก่อนว่า ต้นข้าวมาจากไหน น้องโตมากับยานี ผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่เลี้ยงหลานด้วยสองมือ ที่บ้านไม่ได้ร่ำรวย ไม่ได้มีค่ายใหญ่ ไม่ได้มีผู้จัดการทีม 10 คน แต่มีความฝันกับความสู้ชีวิตล้วนๆ ต้นข้าวเริ่มร้องเพลงตอน 6 ขวบ รายการแรก ไมค์ทองคำเด็ก และใช่ครับ เธอพลาด น้ำตาร่วง แต่ไม่ยอมแพ้ ต่อมาเธอไปไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค พลาดอีกครั้ง แต่โชคชะตาก็ให้แสงสว่างเล็กน้อย เมื่อพี่โฟกัส แชมป์ 50 สมัย มอบทุนการศึกษา 5,000 บาทให้เด็กคนนี้ ต้นข้าวจำบุญคุณไม่เคยลืม และนี่แหละครับจุดที่เริ่มเปลี่ยนชีวิตเธอ 2 ปีต่อมา ต้นข้าวไปเวทีดวลเพลงชิงทุน แล้วเปลี่ยนประวัติศาสตร์ด้วยการเป็นแชมป์ 68 สมัย เด็ก 13 ปีที่มีหัวใจให้มากกว่ารับ ความดังของต้นข้าวไม่ใช่จากกระแส แต่มาจากน้ำใจของเด็กคนนี้ ตอนที่น้องเป็นแชมป์ เธอมอบเงินให้น้องที 5,000 บาท พูดไปน้ำตาคลอไป เหมือนย้อนเห็นตัวเองในอดีต เธอมอบทุนให้น้องน้ำหอม 10,000 บาท และให้น้องกูเก้ล 5,000 บาท ไม่ใช่เพราะมีเยอะ แต่เพราะน้องรู้ดีว่าเด็กที่ไม่มีมันรู้สึกยังไง วันที่ 27 สิงหาคม น้องไปแจกของให้เด็กกำพร้าที่วัดใหม่ 40,000 จังหวัดราชบุรี วันนั้นมีแต่รอยยิ้มของเด็กๆ ในงาน รวมไปถึงต้นข้าวที่มีความสุขกับการเป็นผู้ให้ และในคืนหนึ่งที่วัดท่ากระบือ หลังจบการแสดงบนเวที เห็นเด็กน้อยประสบอุบัติเหตุ เธอวิ่งลงไปช่วย เท้าเปล่า ปลอบเด็กคนนั้นทั้งที่ตัวเองก็อ่อนล้า และเรียกรถพยาบาลด้วยตัวเอง นี่แหละครับ ต้นข้าวของจริง เด็กที่แม้วันนี้จะมีคนรักมากขึ้น แต่ยังมองเห็นคนที่ด้อยโอกาสกว่าเสมอ คิดแบบผู้ใหญ่ทั้งที่อายุเพียง 13 ปี ดราม่าที่เกิดขึ้นและความกดดันที่เด็กคนนี้ต้องเจอ ความดังมาพร้อมแรงกดดัน และต้นข้าวเจอหนักมากในช่วงที่ผ่านมา มีคอมเมนต์ที่ทำให้เกิดเรื่องใหญ่ คอมเมนต์ที่ทำให้ศิลปินรุ่นพี่ออกมาพาดพิง สื่อบางเจ้าเริ่มปั่น แฟนคลับเริ่มปะทะกัน แต่ต้นข้าวทั้งที่เป็นเด็ก ม.1 ไม่เคยตอบโต้ ไม่เคยด่ากลับ ไม่เคยเล่นงานใครก่อน แม้แต่พี่เอกอัคคีสื่อใหญ่ตัวจริง ยังออกมากล่าวว่า นี่เป็นการรังแกเด็กชัดเจน ต้นข้าวไม่เคยทำอะไรผิด เพราะน้องไม่เคยกล่าวอ้างตัวว่าเทียบเท่าครูบาอาจารย์ ไม่เคยโอ้อวด และไม่เคยเล่นงานใครก่อน แต่เธอกลับถูกลากเข้าไปในดราม่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเป็นความกดดันที่คนอายุ 30 ยังรับยาก แต่นี่คือเด็กอายุ 13 เหตุการณ์คืนแห่งน้ำตา เมื่อคืนนั้นหลังการแสดงจบ น้องต้นข้าวหยิบไมค์และพูดสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะออกมาจากปากเด็กคนหนึ่ง ต้นข้าวพูดถึงความเหนื่อย ความเสียใจ ความกดดัน พูดถึงคำถามที่แทงใจคนทั้งงานว่า ทำไมเขาไม่รักเราเหมือนที่เรารักเขา เธอพูดทั้งน้ำตา แต่ก็พยายามยิ้ม พยายามพูดให้กำลังใจคนอื่น ทั้งที่ตัวเองก็กำลังสั่นอยู่ ต้นข้าวสารภาพว่า บางคืนต้องร้องไห้ บางครั้งเหนื่อยจนอยากยอมแพ้ แต่เธอสู้เพราะครอบครัว เพราะย่านี และเพราะแฟนเพลงทุกคน ก่อนจะจบด้วยคำพูดที่ทั้งงานเงียบเหมือนเวลาหยุดเดิน ต้นข้าวขอบคุณทุกคนค่ะ เด็กแบบนี้ แม้เจ็บก็ยังขอบคุณ นี่คือสิ่งที่ทำให้คนทั้งประเทศต้องหยุดมอง และนี่คือเรื่องที่ทำให้คืนนี้ต้องเปิดคลิปนี้แบบด่วนที่สุด จากการรายงานล่าสุด ต้นข้าวขึ้นเป็นอันดับ 1 ของคะแนนรวมทั้ง 12 สาขา ของไทยรัฐอวอร์ด 2025 เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ศิลปินเด็กอายุ 13 นำคะแนนรวมทุกหมวด คะแนนล่าสุดกำลังพุ่งไปที่ 300,000 คะแนน เป็นตัวเลขที่ไม่มีใครเคยคิดว่าจะเกิดขึ้นได้ และตอนนี้ทั่วโซเชียลกำลังสั่นสะเทือนเพราะเด็กคนนี้กำลังสร้างประวัติศาสตร์จริงๆ ทำไมเด็กคนนี้ทรงพลังขนาดนี้ สำหรับผัวอีซ้อ ผมบอกตรงๆ ไม่ได้เข้าข้าง แต่วิเคราะห์จากความจริงล้วนๆ ต้นข้าวดังเพราะสี่ข้อนี้ 1. ตัวตนจริงไม่เสแสร้ง คนยุคนี้เกลียดความปลอม แต่รักความจริงใจ ต้นข้าวมีสิ่งนี้เต็มร้อย 2. ความดีที่เห็นได้จริงไม่ใช่สร้างภาพ ช่วยเด็กที่ล้ม ช่วยคนข้างถนน ให้ทุน ปลอบคนเจ็บ ทุกอย่างเกิดขึ้นก่อนดัง 3. ความอ่อนน้อมที่หาได้ยากในวงการ ไหว้ทุกคน เคารพทุกคน และซื่อสัตย์กับตัวเอง 4. เสียงร้องและพลังใจที่เกินวัย เด็กคนนี้ร้องด้วยความรู้สึก ไม่ใช่ร้องให้เพราะอย่างเดียว แต่ร้องให้คนรู้สึกตาม ความจริงยังมีอีกมาก ทั้งหมดที่เล่าคือบางส่วนเท่านั้น เรื่องราวของต้นข้าวยังมีอีกเยอะ ทั้งเรื่องที่ไม่เคยถูกพูด และเรื่องที่คนในวงการรู้ แต่ไม่เคยเปิดเผย แต่คืนนี้ท่านผู้ชมได้เห็นหัวใจตัวจริงของเด็กคนนี้แล้ว เด็กที่โดนดราม่า เด็กที่ถูกวิเคราะห์ เด็กที่ถูกว่าร้าย เด็กที่ต้องแบกความฝันของครอบครัวไว้ทั้งบ้าน แต่เธอก็ยังยืนบนเวที และบอกคำเดิมทุกครั้ง ต้นข้าวขอบคุณค่ะ เด็กแบบนี้ไม่แปลกที่ทั้งประเทศจะรัก และทั้งโลกต้องหันมามอง
ทั้ง 17,000 คนนะคะ ที่ดูอยู่ทางบ้านกันเนาะ ฝากแฟนเพลงทางบ้านนะจ๊ะ เป็นแฟนเพลงต้นข้าว ต้องยิ้มบ่อยๆ พูดเพราะๆ และที่สำคัญไม่ทะเลาะกับใครเลยนะคะ วันนี้ต้นข้าวสุปรียา ขอขอบคุณศรสุพรรณโชว์ ขอขอบคุณสุภาพบุรุษลูกทุ่ง พี่รุ่งสุริยานะคะ ขอบคุณพี่กุ๊กไก่ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆ จริงๆ นะ แล้วก็วันนี้ต้นข้าวสุปรียา ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีจ้า จ๋า อย่าลืม อย่าลืมนะคะ ไปโหวต ไปโหวตในไทยรัฐทีวีนะคะ ได้ดูหรือเปล่า ได้ดูไหมคะ ดูเนาะ ไปโหวตด้วยนะจ๊ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวด้วย ถ้าพ่อแม่ที่พอมีกำลังนะคะ ก็ช่วยกันเข้าไปโหวตเยอะๆ เลยนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะ ฝาก